บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากถุงยังชีพทอมูลนิธิรักดินรักน้ำและสโมสรแม่บ้านทหารอากาศเพื่อผู้ประสบภัย ต่อเนื่องจากกิจกรรมรวมพลคนดูดีลงพื้นที่ช่วยคนน้ำท่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชนและมูลนิธิรักดินรักน้ำและสโมสรแม่บ้านทหารอากาศได้ร่วมมือลงพื้นที่มอบถุงยังชีพและ อี เอ็ม Ball ในย่านพหลโยธิน เจ็ดสิบสาม และบริเวณใกล้เคียง
เราก็รู้สึกดีใจฮะได้มาช่วยก็ ช่วยทั้ง อี เอ็ม บอลช่วยทั้งน้ำดื่มช่วยทั้งอาหารบางอย่างนะฮะก็เต็มที่ฮะ
เอ่อน้ำท่วมในทอเนี่ยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม จากเดิมที่เราเคยช่วยเหลือประชาชนในรอบเขตของเราเนี่ยนะคะ พอตอนตอนหลังเนี่ยเรากลายเป็นผู้ประสบภัยด้วยตัวของเราเอง
ได้ทราบว่าทางกองทัพอากาศต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของถุงยังชีพนะคะแล้วมูลนิธิ Earth Save ก็ได้เข้าไปช่วยร่วมกับกองทัพเรือกำลังพลของของกองทัพเนี่ยค่ะเราก็คงต้องช่วยก่อนเพราะว่ากองทัพช่วยคนอื่นช่วยประชาชนเยอะมากงั้นของ Earth Save ก็เลยอยากจะช่วยกำลังพลก่อนนะคะ
ไทยเบฟขอบันทึกถุงยังชีพทอมูลนิธิรักดินรักน้ำและสโมสรแม่บ้านทหารอากาศเพื่อผู้ประสบภัย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า